อาบน้ำแมว10ตัวต้องทำยังไง
เราจะได้ขึ้นไปบนรถด้วย
เยี่ยวเลยบนโต๊ะเลย
หลังอาบเสร็จ
ยังไม่อาบ ไปถึงเยี่ยวเลย เข้มเหรอคะนอน
เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
อุ้ย
พี่ช่างคนนี้คือ
3 2
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ค่อนข้างมาในโหมดจริงจังนิดนึงนะคะเพราะว่ามีลูกเพจนะคะตั้งคำถามมาเยอะมากๆนะคะเกี่ยวกับข้อสงสัยว่าการที่เราเลี้ยงแมว10ตัวเนี่ยเราต้องอาบน้ำน้องยังไงนะคะวันนี้ก็มีตัวแทนของลูกเพจมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะมีคำถามอะไรเกี่ยว มีอะไรจะพูดไหมคะ
แมว10ตัวอาบน้ำยังไงคะ
ค่ะก็วิธีการของเรานะคะก็คือง่ายๆมากๆเลยค่ะจับแมวแต่ละตัวเนี่ย10ตัวนะคะแล้วก็ยัดเข้าไปในเครื่องซักผ้าค่ะแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะคะแล้วก็ปั่นรวมกันค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะโกโก้คันค่ะ
Amazing
ค่ะจบแล้วค่ะสำหรับรายการวันนี้บ๊ายบายค่ะ อะเดวเย่นะคะวันนี้จริงๆรายการของเราคือรายการ Cat ค่ะรายการของเราก็คือรายการ Cat Vlog อะแบบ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 เป็นรายการที่จะทำ vlog นะคะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในออฟฟิศค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาให้ดูว่าวิธีการอาบน้ำแมว10ตัวทำยังไงนะคะซึ่งถ้าง่ายที่สุดเนี่ยที่เราใช้มาตลอดก็คือการใช้บริการรถอาบน้ำค่ะและที่เราใช้ก็เป็นของกัปตันควีนส์พาราไดซ์ค่ะ ก็กัปตันควีนส์พาราไดซ์นะคะเป็นรถอาบน้ำแมวที่แบบเราสามารถโทรกริ๊งกริ๊งแล้วก็ให้เขามาอาบน้ำที่บ้านหรือที่ออฟฟิศของเราแบบอย่างนี้นะคะ
แต่ต้องจองคิวนะคะ
แม่ๆคนไหนนะคะที่ต้องการความสะดวกสบายนะคะก็สามารถเรียกรถกัปตันควีนส์พาราไดซ์ไปได้ค่ะ
เดี๋ยวจะแปะช่องทางติดต่อให้
เก่งมากงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มอาบกันเลยดีไหมความวุ่นวายจะเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันค่ะอะแบบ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  อุ้ย ชิง
วันนี้ตื้อๆจะมาโชว์ให้พี่ๆดูนะครับว่าอาบน้ำแมว10ตัว ต้องทำยังไง ใช่ไหมครับ จับลงมาเลยพี่เอก ไปอาบน้ำกัน
บ๊ายบาย ให้อาบก่อนเลยเนี่ยโอ้โห ไปอาบน้ำกัน ได้ยินเสียงเขาไหม
ดูชาดำ ว้ายสมน้ำหน้า
ออกไปข้างนอกยังคะ
ตู้อยากอาบน้ำไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ตุ้ยรู้ไหมคะว่าตุ้ยจะได้อาบน้ำวันนี้ เฮ้ยกูไม่ไหวกูไม่ไหวอาบไม่ไหว
อันนี้คือเหล่าแฟนคลับนะคะ ที่มารอดู
รอดูตุ้ยๆค่ะ
อันนี้ exclusive มากๆนะคะ เราจะได้ขึ้นไปบนรถด้วย ทำไมหน้าเปียกจังเลยส้ม
คิวต่อไปค่ะ น้องอูหลงค่ะเตรียมตัวได้เลย รู้เรื่องไหมคะว่าตัวเองจะโดนอาบน้ำทำตาแบ๊วๆเนี่ย น้องอีไปไหนอะ
ป้าตัว
ไหนอะ
จ้างตัว
ไหนอะ อย่าบอกนะใต้นี้ นิวอีท รู้ใช่ไหม
รู้
นิวอีทโดนอาบน้ำแน่
มาจ้าขยับไปมาเลยจ้า
มาจ้าอูหลงจ้ามาจ้า
มากันจ้ามากันจ้า มากันจ้า
ไม่ต้องเมินค่ะ ไม่ต้องเมินค่ะ
พี่ชิวช่วยหนูด้วย
ไม่ค่ะ ออกมาค่ะ
ทั้งคู่ค่ะพี่ชิวจับตัวไหนได้เอามาเลย
ไม่น่ารักค่ะ ไม่ต้องทำแบ๊ว
ไม่ลืมบอกพี่อ้น อูหลงอะยากสุดเลยทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง มันจะหนีมือพี่ชิว
ไม่เป็นไร
เหมือนปลาไหลอ่ะ เอ้ย ปลาอูหลง น่ารักไหมเสียงแบบนี้คือน่ารัก
สุดยอด
ให้กายเรา ใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
ตามติดชีวิต
ส้ม
ใจเย็น
ทำไมต้องอยู่บินด้วย
หนูหงุดหงิดอะไร
ทำแบ๊วทำตาโต
ฉันไม่ผิด
ไง
อุ้ย นี่นะคะอยากรู้มาก
แมวตด แมวตด
ว้ายเจอทำตก
พี่ชิวเอาเขาไปส่งด้วยนะ
ดูหน้าดิ
ขึ้นมากี่รอบมันแอบไม่เหมือนกันสักที่
เออ
นี่ไหม โอ้ เอาตุดอะไร
อะไรนะคะ เขามีพุงแบบโล่งๆอ่ะพุงแบบไม่มีขนอ่ะ
แน่นมาก
มอค่าเงียบมากอ่ะ หนูตกใจหน่อยก็ได้นะ โอ้แต่ตาแบบ
ฉันเหนื่อยมากนะ
นี่ตลกอ่ะ
นี่คือเฝ้าแมวอาบน้ำ
มันดูหนังอ่ะ
อืม ใครบอกว่าพี่ออฟฟิศชอบแกล้งแมวอ่ะ ดู ใครจะยอมทำขนาดนี้
รักอีเยี่ยวแตกเลยเมื่อกี้
ทำไมอะน่าเกลียด
มันเยี่ยวใส่ตะกร้าเลยพอไปวางปุ๊บใช่ปะเยี่ยวเลยบนโต๊ะเลย
หลังอาบเสร็จ
ยังไม่อาบไปถึงเยี่ยวเลย เขาบอกพี่เคยเจอขี้มาแล้วเมื่อกี้อีชาดำก็ตด
ต้องงงอ่ะชั้นสามเป็นไรวะแมวชั้นสาม เป็นผู้โชคดีคนต่อไป
เดือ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 
เธอหันไปเห็นใครเดียวคนนั้นยกเว้นไอ้ตุ้ยยังไม่ให้เอาไป
เอา เราเห็นหน้าเขาคนแรกเลยอะ ไปเกาะอยู่ด้านล่าง เข้ามามึงก็เฮ้ย นี่คือเสียงชายแท้
โคตรเข้มอะครับนอน
ไอชายแท้
เธอคิดว่าจะหนีพ้นเหรอ
หนักมาก
ชานมเธอกำลังจะเป็นรายต่อไป
ฉลามมันชอบงับคุณ
งับงับงับลงไปแล้ว
ส่วนผมและชอบคุณ
กอด
นู่นเลย
เขียว
ผู้ร้าย
หลามหันให้กล้องหน่อยลูก
หลามครับ เอ้ยเอ้ยช่วยอะไรไม่ได้ ตัวต่อไป
ทำไม
มันจ้องหน้าเราอยู่ มันจ้องหน้าเราอยู่
ด้วย เจเจ
เจเจ
เดี๋ยวก็มองที
เดี๋ยวต้องถ่ายขนด้วยนะ ไทยขนแบบหมดตัว พี่เขาอึ้ง อึ้งกับเล็บชานมเพราะว่าไม่มีใครตัดให้เขาได้เลย
ก็ไม่ได้ดื้อนี่ครับพี่
หนูไม่ดื้อเลยเหรอทำไมกับพี่ดื้อจัง
นมโผล่น่าเกลียดมาก เขาขึ้นแล้วปะ
ขึ้นไปแล้ว
ไหน
ไม่เรื่องจริงไม่โกหกไปปีนต้นไม้เลยพี่น้อง
โอ้ my god โอ๊ยระวังเขาเกี่ยวเธอแน่นอน
สงสารพี่เขาเลยอะ มอคค่าดูมอคค่าเห็นไหม
ไหนวะ
โอ้ย
อาบแล้วจ้าไม่ต้องกลัวจ้า
อาบอีกอาบอีก เฮ้ยน้ำหนักลดเหรอ
5.4
เฮ้ยไม่จริงฉันรู้สึกว่าเธออ้วนขึ้น อันนี้เหมือนอะไรนะคะ
เหมือนหมู ไม่เหมือนแมว เนื้อแน่นมากเลย
แน่นมากเนี่ยพี่ๆถึงได้รักเขาอย่างนี้ไง
เนื้อแน่นมาก
บูลลี่เนาะ
เธอบูลลี
ไม่ได้บูลลี่คือเนื้อแน่นจ่ริง
บูลลี่เลยเขางอนนะ
เดี๋ยวบูลลี่
สาวๆชอบอะเนี่ยหุ่นเสียหุ่นเสีย
หมันเคี้ยว
โอ้โห กินน้ำหน่อยไหมครับตุ้ย โอ้โหเสียงกับตัวอะไรใหญ่กว่ากัน เอาสู้อีก ตั้งแต่อาบมา10 ตัวตัวไหนที่ยากมากที่สุด
ชาเขียวเลย
ชาเขียวใช่ไหมคะ
แล้วก็มานี่แหละเพราะว่าช่างได้บาดแผลมาก
อุ้ยพี่ช่างคนนี้คือ พี่คะพี่ยังไหวอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่ เป็นแผลเลย
โอ้โหชาเขียว
ชาเขียว
ชาเขียวล้วนๆ
อันนี้หมูอ้วน
หมูอ้วน หมูอ้วนทำพี่เหรอมาซุกอีกซุกอีก
บูลลี่นะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราแมวออฟฟิศด้วยนะ
เข้าใจนะ